คลิปนี้มาส่งเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับเต้าลิสด้วยนะ เมื่ออัลบั้ม Alter Ego ของน้องลิซ่านะคะ ขึ้นอันดับที่ หนึ่ง บนชาร์ตอัลบั้ม iTunes ทั่วโลกแล้ว ห้าสิบ ประเทศ หลังจากขึ้นอันดับที่หนึ่ง iTunes ประเทศสวาซิแลนด์มานะคะ congrats ด้วยค่ะเต้าลิสและก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าอัลบั้ม Alter Ego ของน้องลิซ่ามียอดขายมากกว่า หนึ่ง ล้านหน่วยในสหรัฐอเมริกา ซึ่งชาร์ตนี้ทุบได้ตั้งแต่ก่อนที่จะปล่อยอัลบั้มอีกนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยปังมากๆ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นโมเมนต์ของแม่แม่แฟนคลับจีนนะคะ ที่ได้ไซน์กับน้องลิซ่าค่ะ โดยน้องลิซ่าค่ะบอกกับพี่จีนนะคะ บอกว่าดีใจที่ได้เจอเธออีกนะ อันนี้จากคำแปลนะนะคะ และน้องลิซ่าก็ถามว่าเธออยู่ที่ไหนกลับไปแล้วหรอ ซึ่งพี่แฟนคลับเขาก็วงเล็บมาให้ว่าลิซ่าน่าจะสังเกตเห็นว่าฉากหลังของฉันไม่เหมือนเมื่อวานอ่าก็คือแปลว่าเป็นคนเดิมนะคะ ที่ได้ไซน์กับน้องลิซ่านั่นเองค่ะ ว้าวช่างโชคดีมากๆ ต่อมาค่ะพี่แฟนคลับก็บอกว่าหวังว่าเมื่อวานเธอได้พักผ่อนเต็มที่นะ เมื่อวานเธอน่าจะเหนื่อยมากเลยตารางงานก็แน่นเอียด แล้วก็พี่แฟนคลับเนี่ยถามน้องลิซ่าค่ะว่า เธอคิดว่าเดทที่โรแมนติกที่สุดเป็นแบบไหน น้องลิซ่าก็บอกว่าแค่กินอะไรที่ชอบง่ายๆก็พอแล้วค่ะ แล้วก็แฟนคลับก็ถามน้องลิซ่าว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ จะมีกิจกรรมอะไรไหมมีขายของไหมก็คือเป็นวันเกิดน้องลิซ่าเลยเนาะ ซึ่งน้องลิซ่าก็บอกว่าน่าจะมีการไลฟ์นะคะ โอเค รอติดตามได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะโมเมนต์นี้นะคะ น้องบอกว่าเลือกเพลงตัวเองที่ชอบที่สุดไม่ได้เลย แต่หนึ่งในเพลงที่น้องชอบมากก็คือเพลง Dream ค่ะ ร้องกับท่อนที่ชอบที่สุดนะคะ ท่อนที่ร้องว่า At least a girl can dream
At least a girl can dream.
เรียกได้ว่าเพลง Dream ของเรานะคะ ก็เสิร์ฟรัวๆจ้า ซึ่งก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะชอบท่อนนี้เหมือนกัน ก็คือเหมือนกับเป็นท่อนที่น้องลิซ่า spoil แรกๆเลยนะคะสำหรับท่อนนี้ ตอนแรกแอดได้ฟังแอดนึกว่ามีชื่อน้องลิซ่าด้วยนะท่อนนี้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็น at least a girl ก็คือ least มันเชื่อมกับตัว A เนาะ
At least a girl can dream.
ชอบมากๆค่ะ แล้วก็เพลง Dream น้องลิซ่าคือเสียงเพราะมาก
At least a girl can dream.
อันนี้นะคะน้องลิซ่าพูดกับแฟนคลับ แฟนคลับถามน้องลิซ่าสบายดีไหมประมาณนั้นนะคะ น้องลิซ่าก็บอกว่าสบายดีค่ะ ฉันมีตารางงานเล็กๆน้อยๆก่อนหน้านี้นั่นก็คือวิดีโอคอลกับแฟนๆค่ะ ลูกสาวก็คืองานเยอะมากแต่ก็ยังสบายชิลๆนะคะ Don't worry.
How am I today?
Yeah.
Uh, I'm good. I had a little um schedule right before this. So yeah.
You have a really busy schedule because yesterday I uh the the fan site was delayed because of your flight, right? You just
I know my flight was delayed, so it just it just um delayed everything. I'm s- I was I'm so sorry about yesterday, and I mean today as well because I
oh no, don't need to sorry. I just worry about your health because you have a
sorry.
I, I just worry about your health because you have busy schedule. So
Oh, don't worry. I'm taking vitamins. Like yeah, um, I I have a good sleep, enough sleep, so don't worry.
Try to rest well and eat the good food, and we will always supporting you.
Mm-hmm.
Okay, so.
Thank you.
<laughs>
Oh, thank
ก็เป็นเรื่องราวทั่วไปเกี่ยวข้องกับเต้าลิสอีกแล้วนะคะ กิมมิคเล็กๆน้อยๆ